ในโลกที่เต็มไปด้วยการหลอกลวงและภัยอันตราย มีเพียงผู้เดียวที่จะยืนอยู่ระหว่างความถูกต้องและความวุ่นวายนี้ นั่นก็คือชายผู้ปกป้องด่านชายแดนด้วยหัวใจต่อประเทศชาติ และไม่ยอมแพ้ต่อความอยุติธรรม ทุกยานพาหนะ ทุกสัมภาระและทุกกลอุบายที่ซ่อนยาเสพติดหรือของผิดกฎหมาย จะไม่มีวันผ่านสายตาของไอ้ข่อยไปได้ โดยไม่ถูกเปิดโปง เพราะที่นี่คือ ความจริง เพราะที่นี่ความจริงเท่านั้นที่จะเดินผ่านที่นี่ไปได้ เอาละเริ่มเช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่สดใสและฝุ่นก็เยอะชิบหายเลยเอาละพ่อหนุ่มนี่ช่วยลงมาจากรถหน่อยครับ
ลงจากรถบ่ ให้ผมลงจากรถบ่
โอ้ใช่แล้วครับลงมาจากรถหน่อย
โอเคผมมีอะไรล่ะครับ
ผมขอเอกสารหน่อยครับคุณผู้ชายไหนดูซิพ่อหนุ่มคนนี้เป็นคนประเทศอาบาลักอย่างนั้นเหรอ โอเค อาบาลักสัญลักษณ์ประทับตาเป็นรูปดวงดาวพระจันทร์โอเคถูกต้องแล้วชื่อนี่ไม่ตรงกันละหนึ่งหมายเลขการเดินทางตรงส่วนวันหมดอายุของหนังสือการเดินทางก็ไม่ได้ติดขัดอะไรแต่ชื่อนั่นสิ มันไม่ตรงแฮะ ไอหมอนี่แปลกๆผมขอตรวจรถหน่อยนะครับ
มีอะไรล่ะครับ คุณไม่พบอะไรทั้งนั้นหรอก
ผมไม่ได้พูดเลยว่าจะเจออะไรอยากดูให้แน่ใจโอเคเบาะหลัง โอเคว่างเปล่า
พี่ครับมันนานเกินไปแล้วนะพี่
เฮ้ยแป๊บหนึ่งฉันขอตรวจสอบให้มันแน่ใจก่อนสินายไปนั่งที่รถ
ครับพี่ โอ้ย
อ๋อแล้วนายจะไปไหนเนี่ย
ผมจะไปเที่ยวครับ
งั้นก็โชคดี
โอเคแปลว่าผมผ่านใช่ไหมครับ
ไม่มึงไม่ผ่านชื่อมึงไม่ตรง
โอ้บ้าบอจริงๆแม่งพูดเหมือนจะผ่านปะโถเอ้ย
เอาปิดประตูด้วยสิเฮ้ยปิดประตูด้วย
ก็มึงเปิดอยู่เนี่ยมึงจะเปิดประตูให้กูหาพ่อมึงอ่ะ
อ้าวเฮ้ยประตูหลังมึงเปิดทิ้งไว้เอ้ยเอาล่ะคนต่อไปคนต่อไปคุณผู้ชายครับนิ่งๆครับ ผมขอตรวจสอบหน่อยนะครับเนื่องจาก เลขทะเบียนที่มีเบาะแส คนที่ลักลอบสินค้าของเถื่อนมาดูแล้วอายุน่าจะประมาณ 48เอาละดูชื่อตรงแล้วก็หนังสือการเดินทางก็ตรงมาจากราชอาณาจักรเอยเคยซึ่งปั๊มประทับตาก็โอเคถูกต้องผู้ชายคนนี้มาทำงานวันหมดอายุหนังสือการเดินทาง7 มิถุนาโอเคใบอนุญาตเข้าเมืองโอเคถูกต้องโอเคดูจากที่นี้แล้วคุณก็ชื่อถูกนะวันหมดอายุก็ถูกต้องถูกต้องโอเครูปก็เหมือนกันโอเค ผมไม่จำเป็นจะต้องค้นรถคุณใช่ไหมเนี่ยโอเคครับไปคุณไปได้เลยเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณครับไปแล้วกูขนยาแล้วกูโชคดีนะครับ
ถ้ากูปล่อยคนที่มันขนยาไปทำไงวะเนี่ย อ้าวเฮ้ย เฮ้ยบักคานั่นเฮ้ยเอามันขนยาจริงเว้ยเฮ้ย
เอาล่ะคนนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของวัน ดูจากแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาวันหมดอายุทุกอย่างถูกต้องหมดผมขอตรวจรถหน่อยนะครับ มีสัญลักษณ์ของพวกขนของเถื่อนหรือเปล่าโอ้นี่มันใช่เลยผมจะต้องเอาอุปกรณ์งัดแงะหน่อยนะนิดนึงเพื่อ โอ้ได้โปรดครับอย่าเลยอย่าทำรถผมผมรักรถคันนี้มากใจเย็นครับเดี๋ยวผมจะช่วยคุณเองแป๊บหนึ่งผมตรวจสอบถึงยาเสพติดได้โอ้นี่ไงเฮ้ยแก อู้อย่าทำอะไรผมเลยนะครับเอาเงินไปเอาเงินไปแล้วทุกอย่างจะจบไม่จบอะไรทั้งนั้นออกมาจากรถวันนี้กูได้พังรถมึงแล้วไหนมีอะไรอีกไหมตรงนี้บอกอีกแล้วโอเค มีดปาดไปนี่นี่นี่ ของเพียบเลยไอ้หมอนี่ยังจะเอาเงินมายัดฉันอีกแกรักรถมากนักใช่ไหมฮะโอ้ใช่แล้วครับไปถ้ามึงรักรถมากก็เข้าคุกไปซะไป ไอ้บ้าเอ้ย ตอนนี้มี2คนแล้วอยู่เป็นเพื่อนกันนะวันนี้ยังอีกยาวไกลไปโชคดีโอ้ยเอาละเหนื่อยมาทั้งวันแล้วขอพักผ่อนหน่อยละกันเอาละเช้าแล้วเช้าแล้วไปตอนนี้ฉันจับพวกแกมาไว้ที่ เหมืองแรงงานสำหรับนักโทษในคดีพวกลักลอบผิดกฎหมายเข้ามาพวกแกจะต้องถูกส่งมาที่นี่เพื่อมาเป็นแรงงานเรียบร้อยพวกแกไปทำงานซะดูไอ้หมอนี่สิ
โอ้ยชีวิตกูไม่น่า ทำงานผิดกฎหมายเลยจะต้องมาใช้แรงงานแบบนี้โอ้
เอาละครับหลีกทางให้ตำรวจด้วยครับหลีกทางให้ผมด้วยหลีกทางให้ผมด้วยผมคือตำรวจหลีกทางให้ผมด้วยเอาล่ะต่อมาคุณผู้ชายวันนี้มีปืนซื้อไหมผมอยากซื้อปืนมากเลยเพราะช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเจอกับไอ้พวกที่มันขนของผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนและยาเสพติดผมจะต้องเอาอาวุธมาป้องกันตัวด้วยแล้วก็เอายาให้กับไอ้หมอนี่ว่าแต่กูมาส่งถูกหรือเปล่าเนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นเหมือนพวกเสพยายังไงไม่รู้ฉันไว้ใจแกได้ใช่ไหมอ่ะเอายาไป ยา อ้าว
ตะกี้คุณจะเอายามาขายให้ผมเหรอมันผิดกฎหมายนะคุณเป็นตำรวจ
เอ้ากูมาผิดร้าน
อย่าขวางอย่าขวางทางเว้ยรถตำรวจเว้ยรถตำรวจปวดขี้จะไปขี้นะเว้ยอย่าขวางทางเอ้ยอย่าขวางทาง เอาละในเช้าวันนี้ผมได้รับหน้าที่ในการดูแลสินค้าที่มาจากต่างประเทศซึ่งบอกเลยว่าทุกคนจะต้องมีใบอนุญาตสินค้าเอ้ยไอ้เมงเอาเอกสารมาดูเปิดประตู ไหนดูชื่อตรงหมายเลขการเดินทางตรงมาจากอาคาริสตันประเทศนี้ขอตรวจดูก่อนนะว่าตาอาคริสตันมันถูกหรือเปล่าโอเคถูกต้องในรายการสินค้านี้ผู้ให้บริการชื่อตรงแล้วก็ มีเตาแก๊ส3ตู้เย็น4โถส้วม1ปูซีเมนต์8สบู่1ถังน้ำมัน1เดี๋ยวฉันขอไปตรวจหน่อยนะ
ได้เลยครับ
ขอตรวจก่อน ดูซิ ปูซีเมนต์มี8ใช่ไหม1 2 3 4แล้วก็5 6 7 8ปูนซีเมนต์เลยมานี่นาแล้วก็สบู่โอเคถังหนึ่งแล้วก็นี่น้ำมันบ้าอะไรวะเนี่ยตู้เย็น4ตู้เย็นมี1แล้วก็2เตาแก๊สมี3 1 2เฮ้ยเอาเราพ่อหนุ่มตอนนี้เนี่ยปูนซีเมนต์ก็เลยมาจากตอนแรกบอกว่าแค่8แปลกๆนะเนี่ยนายแต่เฮ้ยไหนๆวันนี้ก็เป็นวันที่อากาศไม่ค่อยดีอ่ะ ฉันจะให้ผ่านแล้วกันอ่ะไป
โอ้ขอบคุณมากครับโอ้คุณใจดีจริงๆปกติแล้วเนี่ยไม่มีใครรับผมแน่นอนเขาจะให้ผมขับรถวนกลับไป
เฮ้ยลืมปิด ประตูท้าย
อ้าวชิบหายกูโดนผู้กองด่า
เอาด่าต่อมาไอ้บอดี้ว่าไง
เอ้ยอาจจะแกปิดประตูต่อหน้าฉันเหรอ
ผมเปล่าครับ
นายขนอะไรมาบ้างเนี่ย
เอานี่ครับ
ไหนนายเอาอะไรบ้าง สารพิษอย่างนั้นเหรอแล้วก็ถังแตงกวาชื่อนายเนี่ยก็ตรงนะส่วนใบอนุญาตเข้าเมืองก็ไม่ได้หมดอายุฉันขอตรวจสินค้าหน่อยนะ เอาล่ะเราต้องขอตรวจสอบถังน้ำมันที่คุณนำมาด้วยนะคุณผู้ชาย
ได้เลยครับไม่มีปัญหา
โอเคคุณรออยู่นี่แหละ โอเคในนี้มีอะไรโอ้ เฮ้ยไอ้ดมนี่แกมานี่ดิ
โอ้ผมทำอะไรผิดครับจะฆ่าผมเหรออย่าฆ่าผม
กูไม่ได้จะฆ่ามึงปะโถเอ้ยคุณมีข้อหาความผิดในการ เอาแอลกอฮอล์ผิดกฎหมายเข้ามาสู่ประเทศเพราะฉะนั้นคุณจะต้องโดนจับกุม
โอ้บ้าบอจริงๆเลยปะโถโดนจับจนได้
เอาละนายอยู่นี่แหละเดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าฉันจะพานายไปที่เหมืองแรงงานสำหรับนักโทษ
โอ้โอเคครับ
เอาล่ะต่อมาพ่อหนุ่มสวัสดีครับคุณจะเดินทางไปไหนขอเอกสารหน่อยครับอะไรอยู่ด้านหลังเนี่ยโอ้นี่มันเจ้าแพะนี่นาเอาล่ะคุณผู้ชายจะพาแพะนี่ไปไหนครับเนี่ย
ผมจะพามันกลับบ้าน
โอเคในคลังสินค้าบอกว่ามีแพะ1ตัวหนังสือการเดินทางทุกอย่างถูกต้องดูแลนายไม่น่ามีปัญหาฉันอนุญาตให้นายเข้าประเทศได้
โชคดีนะครับ <laughs> กูจะเอาแพะไปขี้เพราะว่าในตูดแพะนั้นมียาเสพติดมากมาย
ถ้าเป็นอย่างนั้นกูซวยเลยนะ
เอาละ วันต่อมาเจอกับอะไรอีกวะเนี่ยสวัสดีพ่อหนุ่มขอดูเอกสารหน่อยนะ
ครับพี่
ดูซินายเป็นยังไงนายมาจากเคยอีกแล้วหนังสือการเดินทางก็ตรง มาที่นี่เพื่อทำงานเกี่ยวกับอะไรล่ะพ่อหนุ่ม
โอ้พอดีผมทำงานไซต์ก่อสร้างแถวนี้ครับแล้วก็จะมีของนิดหน่อยที่ผมจะต้องข้ามชายแดนมาครับ
โอ้โอเคเอาล่ะฉันขอตรวจของหน่อยนะนายช่วยลงมาหน่อยได้ไหม
โอเคครับอย่าทำอะไรผมนะครับ
โอ้กูไม่ทำอะไรมึงหรอกนายช่วยเปิดประตูนี่หน่อยได้ไหม
โอ้ตรงนี้มันเปิดไม่ได้ครับ
เอ้ยอย่าขัดขืนแกขัดขืนฉันเหรอ
ผมเปล่าครับมันเปิด
ไม่ได้กูรู้มันเปิดได้นี่
โอ้คุณจะทำบ้าอะไรเนี่ยจะบ้าหรือเปล่าโอ้จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยมันเปิดไม่ได้มันต้องเปิดด้านหลัง
แกอย่ามาโกหกฉันฉันรู้
เอ้ยโอ้แม่งตีรถกูอีกแล้วกูทำอะไรผิดวะเนี่ย
ไหนดูคลังสินค้าหน่อยสิมีอะไรบ้างเตาแก๊ส2ลังชีส2กัมมันตภาพรังสีเอาละนายมีปัญหาแล้วแหละพ่อหนุ่ม
โอ้มีปัญหาอะไรครับ
ของของนายเนี่ยมันเกินมานิดหน่อยแล้วก็หายไปอีกนิดหน่อยนายจะอธิบายว่าไง
โอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมเป็นแค่คนขับรถเฉยๆเขายัดอะไรมาผมก็ทำตามนั้นแหละครับ
เฮ้ยอย่าให้รู้นะเว้ยแกทำอะไรผิดกฎหมายไปนายขึ้นรถไปได้แล้ว
โอ้ขอบคุณมากครับคุณตำรวจเอาล่ะผมไปได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่นายไปได้แล้วนี่แน่
โอ้บ้าบอบอกให้กูไป
กูหมายถึงว่ามึงไปวนรถกลับยังไงเล่า
ไอ้บ้าเอ้ยไอ้ตำรวจโรคจิต
โอเคนั่นไงตังกูติดลบ ไอ้ชิบหายเอาล่ะรถคันต่อไปมาดิไอ้หมอนี่อะไรบีบแต่
หลีกทางสิว่าบักหำ
แกพูดกับฉันเหรอ
เออแกขวางทางฉันอยู่
แกไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร
ก็ไม่รู้ยังไงเราอ่ะหวัดดี
แกนี่ใจกล้าเลยเนี่ยไม่มีใครพูดกับฉันแบบนี้มาก่อนเอาเอกสารมาอย่าพูดมาก
อ่ะเอาไป
เอาละบักนี่เฮ้ยเฮ้ยมันสตาร์ทรถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดมันเฮ้ยหยุดมัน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 เอาเฮ้ยหยุดมันพวกเราเร็วเข้าตอนนี้มี โจรขับหนีที่มีชื่อว่าไอ้หนุ่มจิมมี่หนวดจิ๋มโอเคตอนนี้เราจะตามไล่ล่ามันเปิดวอตอนนี้ผู้ร้ายขับห่างจากเราได้ประมาณ50 เมตรได้ขับรถคันสีเขียวบรรทุกอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ตอนนี้คนร้ายมุ่งหน้าไปที่เหมือง ของคนแรงงานเราต้องหยุดเขาให้ได้โอเคด้วยการสกัดกั้นผมจะใช้การชนเป็น นี่เอาล่ะตอนนี้รถของผู้ร้ายติดแงกแล้วลงมาเดี๋ยวนี้ไอ้จิมมี่ลงมาเดี๋ยวนี้
ผมขอโทษครับผมขอโทษ
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยมันดิแกติดคุกแล้วเฮ้ย เอาละตะกี้ไอ้จิมมี่ปะโถยทำให้ฉัน เกือบพลาดสายสำคัญเลยนะเนี่ยใครโทรมาวะ
แล้วขาดการติดต่อกับกองพลน้อยของจากกาฟิสวอริกโฟ พวกเขานี่เป็นเรื่องเร่งด่วน ดังนั้นรีบไปที่นั่นให้เร็วที่สุดสิบโทคโซสวัสกี้
อะไรวะกูอ่านไม่ทันเหมือนตอนนี้เกิดเรื่องอะไรบางอย่างที่ติดต่ออีกฝั่งหนึ่งไม่ได้
โอเค เอาละเดี๋ยวฉันจะไปจัดการตรงนู้นก่อนนะพวกนายดูแลแถวนี้ด้วยแล้วก็ยกเลิกคนส่งสินค้าข้ามแดนมาก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปจัดการฝั่งตรงนู้นก่อนโอเคตอนนี้เราอยู่หน้าโรงไม้แล้วโอ้นี่มันอะไรกันวะเนี่ยมีการจับมือกันเหรอไม่อยากจะเชื่อเลยจากกิรอฟร่วมมือกับอาชญากร ออกไปจากที่นี่กันเถอะฉันต้องแจ้งให้สารวัตรทราบถึงเหตุการณ์ โอ้ โอ้โอ้วอหนึ่งเรียกวอสองตอนนี้ผมโดนโจมตีผมโดนโจมตี วิ่งวิ่งวิ่ง มันเป็นเกม มันเป็นเกมยิงปืนตอนไหนวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหตายกูตาย กูไม่ได้ตั้งตัวเลย ไอ้จ่าดีลาฟลาฟอเบอร์อะไรสักอย่าง เฮ้ย
เฮ้ยพวกเรามาดูนี่แล้วเฮ้ยไอ้หมอนี่ยังมีชีวิตอยู่อย่าตายนะสหายคาริสตัน
อ่ะโอเคท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็กลับมาสู่จุดเริ่มต้นก็จบไปแล้วนะครับกับเกม เป็นผู้ตรวจตราผู้ร้ายข้ามแดนนะครับนะสินค้าข้ามแดนอะไรก็ว่าไปตะกี้อาจจะเป็นแบบว่าเวอร์ชันยังไม่เต็มไงเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปเท่านี้ก่อนนะครับนะถ้าคลิปนี้ยอดวิวดีเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นอีกแล้วกันโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย